คลิปนี้นะครับเราจะมาเล่นตัวแก้ทางแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันครับเพื่อนๆคงจะเห็นรูปนี้ในทางเพจของการีน่าแล้วนะครับเป็นฮีโร่แก้ทางของเหล่า pro player นะครับผมและวันนี้ครับผมอยู่กับน้องดิวครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณอุ้ย
สวัสดีจ้า
ฟอวอ
สวัสดีครับผม
แล้วก็นุกเกอร์
กูเองไงพวกกูเองไงพวก
เฮ้ยโหดจัง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมครับผมไปแก้ทางตามที่เขาบอกแบบแนะนำแบบเดะๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่โอกาสที่เราจะได้เนี่ยเรามันได้ยากมากเราต้องได้ first นะครับ เออได้ first สักทีเราได้แก้ทางกันแบบ
ไปเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วโจ๊กเกอร์ไป เขาหยิบเทนว่ะ support อะไรแก้ทางเทนครับแต่ตอนนี้เราต้องตั้งหนึ่งตัวนะ
เอาเอาลิเลียแล้วกันเพอลิเลียเคาน์เตอร์กับทุกตัว
เอาลิเลียแล้วกันลิเลียแล้วกัน อันนี้คือตัวแก้ทางเทนเหรอคุณด้วย
ใช่ช้างสามดาวด้วยเออ
ช้างเลยนะ สามดาวเลยเหรอเทนซีซีเยอะก็เลยเอามาล้างเออแต่นี้เราต้องตั้งลิเลียมาก่อนนะครับโอกาสการโดนแก้น้อยนะครับ
จีทีเยอะ ใช่
ซูก้าน่าจะ off ตั้งว่าซูก้าเป็นทั้งป่าทั้ง off อะเอามาเลย ถ้าซูก้าเป็นป่าเราต้องแก้ด้วย มึงไม่เข้าเก็บสักอย่างเลยอะ
โอ้ย กดไม่ทันน่ะ
มึงก็ดูตาบาของมึงสิเว้ยเอาละครับแล้วเราก็ทำการพลิกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากการพลิกไปพลิกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะควบคุมไม่ได้นะครับผมเราจะได้ตัวแก้ทางตัวไหนบ้างครับแต่เราก็ได้มาพอสมควรนะเราก็ได้โจ๊กเกอร์นะครับมาแก้ทุกตัวนะครับในเลน carry นะครับผมเราได้ช้างมาแก้เทนลิเลียนี่แก้กิกซี่ไหม
กีซี่แก้ลิเลียดิ
อ๋อกิกซี่อ๋อที่เราโดนแก้กลับ
แก้มา ใช่โดนแก้กลับ
โดนแก้กลับแต่ลิเลียถ้าตามหลักแล้วมันก็ไม่แพ้ใครอยู่แล้วเนาะไม่ค่อยแพ้ใครนะครับผม
ใช่ไม่ค่อยแพ้
อ่า
แล้วก็ทาร่านี่คือจะไม่โดนแพนด้าฆ่าอยู่แล้วถูกป่ะ
มั้ง
เอ้ยมั่นใจเลยเด้ส่วนอ้อยที่เรากดมาก็คือไม่ค่อยที่จะแพ้อะไรอยู่แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไง
<laughs> อืม
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยคุณอุ้ยทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันมันมัน
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจึ๊บปึ๊บได้ป่ะน้อง
เอ๊ะ
เฮ้ยแท็กอยู่แท็กอยู่แท็ก
ได้ป่ะน้อง
เอาเลย
อยู่แท็ก
เออเ
เอาเลยเอ
อยู่
ออ first blood เทนมา
อ
คุณอุ้ยทางแก้เทนทางแก้เทนคุณอุ้ย
ลองข้างบนนะ
แก้เทน
ทางแก้เทน
ลองข้างบน
แก้เทน
ทางแกเทนเอาทาง
แก้เท
ทาง
แกเทนมา
นเออ
แก้เทนคุณ
มาตี
เข้าเลย
อุ้ยทางแก้เทนโอ้ย
เออเออ
นี่นะ
อุ้ยอุ้ยเจ็บนะเจ็บนะ
ช้างแก้เทน นี่
เอามังกรกันเอามังกรกัน
มันแก้ยังไงวะ
ใช่
มันแก้ของมันตัวเดียวหรือเปล่า
ใช่เราว่าแก้ของมันตัวเดียวอ้าว
เอ้า
เออเอาวิ่ง
นุกโอ้โหนุกความหัว
สวนสวนเลย
สวน
แต่ตอนนี้ดาร์ฟเรามีแต่การแก้นะเว้ยไม่มีซีซี
เออว่ะ
ดาร์ฟเราขาดซีซีนะครับ ขอตอดหน่อยขอตอดขอตอดหน่อยคุณอุ้ยกลัวอะไรเราตัวแก้ทางคุณอุ้ยเราตัวแก้ทางตัวแก้ทางตัวแก้ทางตัวแก้
เอาสิ
ไปไปเก็บงานดิด้านบนอ่ะ
ทาง
มาเอาแก้ทางมันจะหนีแล้วไงวะ
ไม่มีสลิงไม่มีสลิง
แก้ทางเออเออ
เออมันจะตายแล้ว
เออพยายามอยู่พยายามอยู่แก้ทางเออระวัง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 
เออฆ่าได้ด้วย
เออ
เฮ้ยยังไง
ทางฆ่า
พี่นุกช่วย
สองตัวนี้
เทน
ด้วยพี่นุก
เอาเลยสู้ๆน้องไม่ช่วยอยู่
ฮะ
เออให้สั่งมุกเพิ่ม
แต่ผมอะชนะทางใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมผมชนะทางใช่ไหมอุ้ย
ได้
อ่ะเรียบร้
อุ้ยโดน
เอ้ย
อย
นี่ไงนี่ไง
คือจริงๆมันไม่โดนนะมันเดินมาโดนเมื่อกี้
นี่ผมใส่เดียวกับอันนี้อยู่เทนอยู่
ไปเลยพี่โบ
อ๋อ
ผมมาแล้ว
นี่ไงผมมาแล้วคุณอุ้ยผม
ออกแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบ
มาแล้ว
นี่ไงมึงแก้
เกือบ
ลงแพนด้าลง
ทางกูออกคีซี่
นี่ไงผม
แพนด้าอ่าแพนด้า
พี่ปวฟ้าได้เลย
นี่ไงคุณอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอาว่ะ
แพนด้าเห็นแล้วนะแพนด้าเห็นพวกนายแล้วนะ
เอ้ยคุณอุ้ยมันแก้จริงป่าวะเนี่ยเอ้ยมันเทียบมันมันดูดีอยู่นะ
<laughs> มันแก้เทนจริงๆนะ
มันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
<chuckles> มีคลิปปะ
ขอ
มีคลิปเข้าไหม
ต่อหน่อยเจ็บมากเจ็บมากนี่ไงแก้
เข้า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 
เอาเลยเอาเลย
เข้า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 
ทางนี้คุณอุ้ยแก้ทางมานี้แก้ทางมานี้
อุ้ยถึงวะ
มันดีไปด้วยโอ้ยคุณอุ้ยตาย
ไม่ตาย
เออ
โอ้ โหกำลังไปใหญ่
กำลังไปกำลังไป
ผมเคลียร์คีปอยู่ช่วยด้วย
ไอโย
มาแล้วพี่มาแล้วน้อง
เอาเลยเอาเลยคุณอุ้ยเอาเลยคุณอุ้ย
เอลสูอยู่ในหญ้าปะ
อุ้ยอุ้ย
เอาเลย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 เอ
อุ้ยเอ
เออ
อ
ต่อได้นะต่อได้นะ
อ
ต่อได้พี่จะหลวนให้อุ้ยไม่โดนใครพี่พยายามยิงอยู่
เฮ้ย สโลว์ให้แล้ว
อุ้ยเจ็บเจ็บ
อีกที
เออ
พี่เจ็บ
เอ
สวย
เออ
อ
เอลสูโดนกูอุ้ย
ไปไหน
อ้างว่าใคร
โอ้โหอะไรวะ
เมื่อกี้แบงค์ flicker เข้าไปเหรอ
แก้ทางใครเออ
เออ
เออ
โคตรเอา
แพนด้าเข้ากลางแพนด้าเข้ากลาง
ได้บ้านละ
พี่ปอมาฟ้าเร็ว
เออแพนด้าเข้ากลางเออ
เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่ เฮ้ยตรงดูดีว่ะ
เป็นบอสฮีโร่แก้ทางแน่นอนเลย
ใช่ใช่ใช่
ชึบชึบชึบตีบ้านครับตีกลางตีกลางเฮ้ยขวามาขวามา
วิ มาแก้ทางกู
เออ
คุณอุ้ยขวามา
เอ้ยอุ้ยกำลังมาอุ้ยกำลังไปชากำลัง
โอ๊ย
เฮ้ยมันกดโอ้ยมันกดเกาะว่ะมันเอาเกาะมาว่ะคุณอุ้ยเกมเนี้ย
แง้นอยู่ มีมีแพนด้าแพนด้า
เก็บไปเก็บไป
ขอบคุณครับ เฮ้ยมีใครอยู่ข้างในมีใครอยู่ข้างใน
เฮ้ยทาร่า
นี่ไง
ฮัลโหลให้
ทาร่าได้ป้อมอยู่
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่โอ้โหมันเจ็บมาก
ล้างไปยังไง
แปะให้หนึ่งทีเจ็บมาก
หมอย่ำหม่อมยอดเยี่ยมครับ
กำลังไปกำลังไป กำลังไป
โอ้ย่ำหม่อมโอ้โหย่ำหม่อมตาย
ไหวไหม
ผมไม่ตายว่ะ
เฮ้ย
ผมตีให้ครับ
เอาเพนได้นั่นน่ะ
ผมตีให้ครับ
เออ
โอ้ยเพน
เรียบร้อย
เออ เฮ้ยแพนด้าไม่กลับ
ทรงดูดีมากครับตอนนี้พวกเรา
ใช่
เราก็มีแพ้แพ้ทางแค่คิกซี่ตัวเดียววะแค่ดีเลียที่แพ้คิกซี่
ผมเอาคีซี่ไปสามตัวแล้ว
<laughs>
<laughs>
มันแพ้ต้นเกมนิดนึงถ้าถ้าคิกถ้าคีซี่เล่นแบบดุๆอ่ะ
อ๋อแพ้ต้นเกมใช่ไหม ทาร่าเราก็สบายใจเฉิบไม่โดนใครฆ่ายกเว้นเอ็นดอร์แล้วเอ็นดอร์ก็ไม่ค่อยมาด้วยปะ
อืม
โดนแพนด้าโซโล่ไปสองตัวแล้ว
อืม
โดนแพนด้าโซโล่ไปสองตัวแล้ว
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวไหนบอกไม่โดนแพนด้าฆ่าไง
ตายแบบเงียบๆเลยนะ
โหไม่บอกใครด้วย ขอแย่งบูหน่อย
อืม
เรื่องนี้ใครเขาพูดกันรู้ถึงไหนอายถึงนั่นโดน solo queue
ล้างแล้วล้างแล้ว
อ๋อเงียบเออตีไงเออตีอยู่ตีอยู่เอ
แยะเออ
อุ้ย
อ
เอามังกรท้องไหม
มังกรอะไรนะ
ทอง
มังกรท้อง
ก่อนทอง
อ๋อมังกรทอง โหกับใครเนี่ยเห็นอยู่คนเดียวด้วย เออ ทุกคนไม่ต้องตกใจเมื่อกี้มือมันไปโดนเฉย
<laughs> เฮ้ย
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นน้ะ
โอ
ย่ำกลางหม่อม
โดนดักปลา
มันย้ำกำม่อม
ผมผมปิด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 
ปิดหลังปิดหลัง
ฝากด้วย
ผมปิดหลังผมปิดหลังผมปิดหลังปิดหลังปิดหลังแปะเข้าให้
ฮัลโหลให้แล้วโอ้โห
เรียบ
เรียบร้อย แปะเข้าให้
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ
ชึบปั๊บชึบปึ๊บชึบปึ๊บจะหลวดเข้าไปปับอุ้ยไม่โดนฝากด้วยตีอยู่ตีหลังอยู่
เอ
เรียบร้อย
เออ
อ
สวย
ระวัง
มาขวามือ ยังไงครับ ยังไงครับขอแปะหนึ่งที
กำลังไปกำลังไป
ขอแปะหนึ่งทีตีบ้านก็ได้ขอหวดบ้านก็ได้เฮ้ยแล้วตรงนั้นตรงนั้นมีใครโดนอะไรอยู่ เอ้ยเอ้
Solo queue solo
เอ้ย
ย
มันทำผมไม่เยอะ
อันอันนี้แก้ทางด้วยไหมครับเนี่ย
เออตรงอะไร
มันโดนแก้ทางคืน
เออว่ากลางวันนะ
แก้ทางคืนไม่ใช่แก้กลางคืนคุณอุ้ยโอ้
โอ้โห มุกมันรับ
ไปครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันครับเฮ้ยผมยิงแรงมากผมยิงแรงมากผมยิงเข้าผมยิงเข้า
เฮ้ยไม่กลับไม่กลับไม่กลับ
มันเลื่อนแล้ว
กำลังไปกำลังไป
ผมยิงเข้าผมยิงเข้าผมยิงแรงมากสุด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 หายหายหาย
เฮ้ยเริ่มยืนไม่ไหวแล้ว
หายหมดหายหมด
อยู่ไหนกัน
เออ
นี่
หายหมด
เออ
อยู่นี่ไง
หายหมด
อยู่นี่ไง
เออ
จรวดเอ้ยโอ้โหไม่แม่น
ผมฝาก
นี่ไง
เออ
ด้า
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เอ้ยแพนด้า
มา
อุ้ยแพนด้า
ด้ามันจะย่ำหมอมด้า
แพนด้าติด
เฮ้ยผมแพ้ทางมันผมแพ้ทางมัน
ย่ำย่ำหมอมโอ้ย ไม่ตาย ด้าหนึ่งหนึ่งกับกูเปล่า
เออ
หนึ่งหนึ่งบ้าเนี่ยหนึ่งหนึ่งเนี่ยมาเนี่ยหนึ่ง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 
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเนี่ย
เอ้ย
อุ้ย
เอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวพูดเล่นกูพูดเล่นกู
อุ้ย
เอ้ย
ยิงเกือบตาย
เกือบตาย
เกือบ
ครับเราขึ้นกลางเลยไหมงั้นน่ะ
น่าใช่เดี๋ยวเช็คพุ่มแป๊บ
ได้
ลี่
มา
เออเรามีคุณอุ้ยแก้ทางเทนอยู่
ขวาโป่ง ใช่เราคุณจะวิ่งไปตรงๆเลย
ขอ ฉุกอุ้ยเจ็บหนักนะนั่น เฮ้ยอุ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 ้ย
โอ้ยล้าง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 
อุ้ยเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ไหวเป้าไหวเป้า
โอ้ย
มันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่
เจ็บหนักเจ็บ
เอ้ย
ตีให้อยู่ตีให้อยู่ตีให้เทนตีให้เทนอยู่
ไหนบอก
อุ้ยตายสวย
เออ
วิลีเจเนอรี่เลยว่ะ
แรงจัด
ครับ
เอาว่ะตัวนั้นว่ะเขาลุยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกมาเพื่อนออกมา
ทางบ้านให้อภัยแล้ว
ออกมาก่อน เฮ้ยแต่ผมมีอันติ
คลิปกลางคลิปกลาง
มีอันติตับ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 กดสองกดสองกดสองหวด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 
ผมตันให้
เอ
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 อ
อ
อ
solo queue solo queue
ลุยกู
ตัวอะ
อ่ะ solo queue จรวดไปเจ็บมาก เดี๋ยวตอดจวดไปให้
ไปเลยไปเลย
หมดด้วย
ตอดจวดตอดจวดไอ้บนว่ะบนว่ะบนคีบเข่าอ่ะ
บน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 มีคลิป
จบแบบ perfect game เลยสามทาง
สามทางเลยเหรอไอ้สามทางเนี่ยคำว่าสามทางเนี่ยแพ้มาเยอะละ
อืม
เออ เราเลือกแค่นี้เราไหวปะ
ชึบเอ้ยไหวดิ จัดเลยเบล่า
เออ
อยากเลยเหรอ
เฮ้ย
โดนเข้าไปโดนเข้าไปโยนเข้าไป
เอาดิ
เอาเลยเบล่าอุ้ย
โบ๊ะ
โดดเข้าไปโดดเข้าไป
เออเออ
คนแรง
สุดยอด
เออ
สุดยอด
โดดเข้าไ
เอ
โอ้ย
ป
อ
เออ
ไอตัวหลังนี่โดนหัวอ่ะเฮ้ย
โดนไถเข้าบ้านนะระวังโดนไถเข้าบ้านนะ
เอ้ยไม่น่ามีใครเห็น
เฮ้ย ไอตีป้อมเร็ว
โอ้ยโอ้
ตีอยู่ตีอยู่
ตีป้อมเร็ว
ยโยก
ตีอยู่
อุ้ยอุ้ยมาอุ้ย
โยก
โยก
มา
โยก
อุ้ย
อุ้ย
มาชึบ
เทนละลาย
มาใส่
ปึ๊บชึบปั๊บชึบปึ๊บ
เลยอะ
สโล
ชึบปึ๊บ
กันได้มา
ได้มาโอ้ยได้จะย่ำหม่อมกูอีกแล้วเออ
เฮ้ยได้หมดได้หมดคุณได้หมด
เออ เอ
เออ
เออ
อ สุดยอด
ตัว
เฮ้ย
มาละ
เราคิววะ
งดงามว่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง นี่เราชนะเพราะอะไรเนี่ย
เอ๊ะ ดับกูตัวแก้ทางไง
อ๋อเราดาตัวแก้ทางเราก็เลยชนะใช่ไหม
ใช่
ทำไมผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีผล
ใสสะอาด
<laughs> จะตัวดีหรือตัวไม่ดีเราก็เล่นมาตรฐานประมาณนี้แหละเล่นแบบห่วยๆแบบนี้
เออมันต้องมีผลบ้างดิ
อ๋อ
เออมันต้องมีผลอยู่
ตอนนี้ผมแทบจะกินเรียบหมดเลยป่ะเอ็นดอร์แพนด้าคือกินหมดเลยเนี่ยคุณอุ้ยเป็นไงครับช้างที่เอามาแก้ทางเทนเป็นไงครับ
เออ โอเคนะดีเลยแหละความรู้สึกเหมือนว่าเราไม่ต้องกลัวโดนมันไถอ่ะเออ
ชิลเลย
ใช่ชิลเดินชิลเลย
บอวเป็นไงครับคลิกซี่นะในตำราเนี่ยจะเขียนไว้เลยว่าแก้ทางลิเลียแต่พอเจอคุณปั๊บ
ใช่ผมมาแก้ทางมัน
เฮ้ยอะไรดิวครับทำไมตานี้กดอ้อยมาครับ
มองผิดตัวครับ มองผิดตัวครับ มองผิดตัว
<laughs> ทาร่ากับซูก้าเอาตามความเข้าใจผมนะผมรู้สึกว่าซูก้าเนี่ยตีทาร่าไม่ตายหรอกตีกันก็ตีไม่ตายเขาตีคุณตายปะ
นี่นะครับ โดน solo queue ไปสองตัวด้วย
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมถึงโดนอย่างนั้นอ่ะ
เล่นลึกไปหน่อย แล้วก็ตัวที่แก้ทางจริงๆก็ไม่ใช่ด้วย
เพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับฮีโร่แก้ทางนะครับว่าเป็นยังไงครับสำหรับผมผมก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลือกใช้อย่างเหมาะสมคุณจะได้ดาวนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนครับคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างครับผมและเดี๋ยวอันไหนน่าสนใจผมจะหยิบมาทำครับสำหรับวันนี้เดอะเป็ดขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม
ใช่
อะไรหลุดวะเนี่ยอะไรหลุดวะเนี่ยเอาเป็นเอาเป็นเฮเลยแล้วกัน
มึงอะ มึงเอาดี
กูกูคิดไม่ทันเอาเป็นเฮเลยแล้วกัน